ไอสาขาแบบสาขาใกล้มหาลัยเนี่ยมอรังสิตก็มีแบบนี้
มีน้ำโค้กด้วย
เนี่ย
ป๊อปคอร์นด้วย
เฮ้ยกิน KFC เราทุกคน KFC ฟรีโอ้โหมีน้ำกับอันนี้ขีดจำกัดร้านค้า
เนี่ย
อันไหนอันไหนคือใหญ่สุดอะ
ซื้อหนึ่ง เดี๋ยวลุงจะเอา KFC ไปเสิร์ฟแล้ว
ขวามือ
มันยิงใครไม่รู้
KFC Delivery มาแล้วใครสั่งไว้
นายชุบอยู่
หมดหมดโอ้โหเขาอยู่ติดลุงเลยอะ
โอ้ยเอาเรื่อง
KFC มาส่งแล้วครับเฮ้ยจ่ามันทำมาน่ากินอะมันทำให้เรารู้สึกอยากสั่งมากินจริงๆนะเพราะว่ามันทำเหมือนจริงเว้ย
เอาเข้า
Watch out!
จ่ามันนอน
ไม่เห็น
เอ้
เหยียบมัน
ยเลย
กี่ตัว
สองตัวจ้า move on move on
อุ้ย
น้องหนึ่ง KFC มาส่ง
สวย เฮ้ยรถมา
รถจี๊ปมารถจี๊ปมา
เฮ้ยรถมา KFC เอ้
รถแดงรถแดงรถแดง
ย
อุ้ยหลายตัวเลย
อุ้ยลุงเก็บผิดจ้า
หมดหมด
สวย
หมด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 
<laughs> ช่วยด้วย LINE MAN ตาย LINE MAN ส่ง KFC ตาย
ไม่แล้วก็ไปเชื่อม
เออแสดงว่าเกมเขาทำมาสำหรับขายได้ด้วยอะไร
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกจ้ามันกันแฮกไง
มันไม่ได้ห้าม อุ้ยลุงจ่าไม่มีปืนโอ้ยได้ปืนละ
เอ้า
เฮ้ยจอร์ดล้มอยู่ไหนวะอ้าวไม่ใช่จอร์ดใครล้ม ไปเดินเลย โอ้
โคลตี้เหรอ
โอ้
เขาโคลตี้กันเหรอ
อย่าเดินขอบนะไม่รู้ว่ะ ไปเฮ้ยโดดออกมาข้างนอกคนหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งนะ
เออโอเคก็
ในห้องในห้องข้างหน้านู่นน่ะ เอ้าหลังยิงเอ้าข้างบนเหรอ
หลัง
สองเลยเหรอ
น็อกคนหนึ่งอย่าน็อก
เอ๊ะเดี๋ยวดูให้
ลงดูให้หน่อย
อย่าว่าอยู่บนหลังคาเอ้ยมีคนวิ่งมาจอร์ดถอยก่อน
ขวาขวาขวา
น็อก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 
โอ้ยบอดยิง โอ้ยวิ่ง โอ้ยบอดยิงจะตายออก
เฮ้ยทำไมมันโหดจัง
จอร์ดมียาปะ
มีมีอ่าน
ลุงมียาอยู่โอเคโอเค
โอ้บอดยิงเกือบตาย
ซ้าย
ไกลๆยังมีบอทวิ่งอยู่เลยจ้ะ
Thank you.
เนี่ยลุงคุ้มกันอยู่
หมอบเติมยาก่อนละ ไอดีลุงไม่หกหมื่นเลยเหรอไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงต่อให้เราเติมหกเจ็ดหมื่นหรือแสนมันก็หายไม่ถึงหรอก
มันเกมเกมมันเก่าแล้ว
อืมมันเก่าถ้าขายตอนแรกๆอาจจะได้นะใช่ไหมจ้ะขายตอนแรก
ถ้ามันเป็นเมื่อก่อนนะได้อยู่ ใช่
ข้างในเลยเพื่อน
หน้าหน้าหน้า อุ้ยเจ็บมากลุง
อ๋อเขาเจ็บแล้วเพื่อนยิงเจ็บแล้ว ซ้ายมีเสียงปืน
เฮ้ยมีอีกตัวนึง กับตาย
อยู่ข้างนอกเหรอจ้ะ
เกาะไม่มีใช่ใช่อยู่ในในขอบอะ ขอบผา
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสวยสวยอุ้ยมันสองคนไอเราก็ follow เลยไง
ไอเราก็โซโล่ซะด้วยไง
ไอเราก็ทำเป็นเก๊กไงทำเป็นแบบลากสองไงจ้ะ
<laughs>
ไอ้ทีนี้ก็ลำบากเลยทีเนี้ย
ไปอยู่ข้างหน้าก็โดนดิไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ไหวเลย
ไม่ต้องต้องโดนตีอย่างเงี้ยเหมือนลุงอ่ะถ้ามันตีก็ไม่โดนไงเออนะตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยแป๊บเดียวก็ตายมันไม่เปิดเสียงเฉยๆมันไม่ได้เร็วหรอกแต่แค่มันไม่เปิดเสียงไง
เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว
เอ็กซ์
ว้า
ผมตีลุงหรือ
สี่เอ็กซ์
วบวก
หก
ผมตีบอสนะ
สามเฮ้ยบวกสามบวกสาม
บวกสามเยอะแยะเลยโถ อะไรอ่ะทำไมมันไม่ drop เอ ดับเบิลยู หรืออะไรมันออก
โอ้
เอ็ม ยี่สิบสี่ อะไรเนี่ย
เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะลุง
อ้าวอยู่ไหนอ่ะอ้าวเฮ้ย
นี่ไง
I got
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่
เอ้ย
KFC
นี่
เอ้ยนี่มัน KFC ในไทยเลยนี่หว่าโอ้ยถังใหญ่ถังใหญ่
เลย ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ เฮ้ย
มีน้ำโค้กด้วย
ไอสาขาแบบสาขาใกล้มหาลัยเนี่ยมอรังสิตก็มีแบบนี้
เนี่ย
ป๊อปคอร์นด้วย
เฮ้ยกิน KFC เราทุกคน KFC ฟรีโอ้โหมีน้ำกับอันนี้ขีดจำกัดร้านค้า
เนี่ย
อันไหนอันไหนคือใหญ่สุดอะ
ซื้อหนึ่ง อันสิบบาทไงเนี่ยที่ลุงซื้อเห็นปะ
ใหญ่สุดก็ยาใหญ่กระถังอะไร
เดี๋ยวลุงจะเอา
อ่ะโอ
อัน้นี้เข็มมั้ง
เดี๋ยวลุงจะเอาไปกินเพิ่มอะไรเอ่ยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โห
อันนี้เข็มมั้ง งานเข็ม
KFC โคตรเยอะเลยอะ KFC จ้างผมด้วยนะครับเนี่ยทุกคนเรามีเครื่องดื่ม
ทำดี
KFC นะครับเพิ่มหกสิบนะ แล้วก็นักเก็ตนักเก็ตจะเพิ่มพลังชีวิตเจ็ดสิบห้า chicken bucket
คนข้างหน้า
เพิ่มหนึ่งร้อยเพิ่มยาหนึ่งร้อยเพิ่มน้ำหนึ่งร้อยแล้วก็เพิ่มชีวิตเต็มหนึ่งร้อยก็เป็นดินเนอร์ เอาเฮ้ยเขามัวแต่นี่กันเรามัวแต่ขายของเป็นไง
เอ้ยลุงขาย KFC เหรอ
เดี๋ยวลุงจะเอา KFC ไปเสิร์ฟแล้ว KFC Delivery มาแล้วใครสั่งไว้
มันยิงใครไม่รู้
เฮ้ยหลังคาหรือเปล่านะ ใช่จ้า
หลังคาเหรอบ้านเนี้ยนะ
แม่แม่แม่อยู่บนบ้านหรือเปล่าไม่รู้
มีคนตายอยู่นะ
เดี๋ยวโยนไฟไปให้นะครับ เพื่อระวังน่าจะอยู่ในห้อง ปีนด้วยปีนด้วย อ้าว
เฮ้ยตกใจ
ไม่อยู่ในห้องแต่อยู่หน้าประตู
เฮ้
โอ้โ
ย
ใจเลย
ห KFC มาส่งครับพี่
สโมกใครเนี่ย
ยังมี สโมคเขาหรือเปล่ายังน็อกอยู่เลย
รถมาลุง
โซนบ้านเราแล้ว
เดี๋ยวลุงโยน KFC ไปให้เขา ข้างนอกเหรอข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่
Watch out!
สวย หล่นว่ะ
Watch out!
น็อกอีก
เดี๋ยวฝั่งนี้ นะ
Watch out!
นายชุบอยู่
หมดหมดโอ้โหเขาอยู่ติดลุงเลยอะ
โอ้ยเอาเรื่อง
KFC มาส่งแล้วครับเฮ้ยจ่ามันทำมาน่ากินอะมันทำให้เรารู้สึกอยากสั่งมากินจริงๆนะเพราะว่ามันทำเหมือนจริงเว้ยนะ
เอาเข้ามา
ทำเหมือนจริง
ทุกคนเดี๋ยวเรามากินยานี้ดูนะมันจะเพิ่มอะไร Chicken Dinner นะครับ
detail detail มันเหมือนเลย
ดูนะครับดูนะครับ ขอดูเป็น เอ พี พี เอ พี พี ก็คือมันกินจริงๆเลยว่ะ
เออ
อ๋อไอ Chicken Dinner ไอที่เป็นถาดเหมือนเหมือนเหมือนถาด
เสียงก็เหมือน เสียงก็เหมือนลุงลองฟังเสียงเลย
เออ มันเพิ่มหนึ่งร้อยทุกอย่างเลย
เคี้ยว
เสียงเคี้ยวเหรอไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาดิ
ไม่มันเพิ่มหนึ่งร้อยทุกอย่างเลยนะอันนี้อันนี้จากที่สังเกตนะแต่ไม่มีใครซื้อมาใช้
ไอ้ถังนี่ล่ะถังก็ถังนี่ก็เต็มเลยปะ
เห็นคนดูเขาบอกลุงว่าเดี๋ยวมี iPad mini เจ็ดทำไมลุงไม่เห็นข่าวเลย
ใช่เหรอจะออกแล้วเหรอเร็วจัง
ไม่รู้เขาบอกแต่ลุงไม่เห็นข่าวเลยนะ
โมเมน
ก่อนอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วนับภาษาอะไรกับเราเฮ้ย เฮ้ย ยู เอ็ม พี เหรอ
Watch out!
จ่ามันนอน
ไม่เห็น
เอ้
เหยียบมัน
ยเลย
กี่ตัว
สองตัวจ้า move on move on
อุ้ย
น้องหนึ่ง KFC มาส่ง
สวย KFC มาส่งแล้ว KFC กินเลือดไป
เห็นคนเดียวเห็นคนเดียวแต่อีกคนนึงไม่รู้มีเปล่า
นี่ไงหมด
หมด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 
โอเค
KFC เฮ้ยรถมา
รถจี๊ปมารถจี๊ปมา
เฮ้ยรถมา KFC เอ้
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ย
อุ้ยหลายตัวเลย
อุ้ยลุงเก็บผิดจ้า
หมดหมด
สวย
หมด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 
<laughs> ช่วยด้วย ไลแมนตายไลแมนส่ง KFC ตาย
เผาเลยโดนไฟแล้ว ตายไฟเรียบร้อย
อ้าวตายไฟ เอือ
ไฟแรง
เหลือคนเดียว
เดี๋ยวนี้ไฟเวลาตกพื้นแล้วมันไหม้ตัวเราเลยอ่ะไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะ
อ้าว
แต่ก่อนมันจะดีเลย์เราวิ่งหนีได้อ่ะเดี๋ยวนี้วิ่งไม่ได้
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องเอากรงเล็บไปตีดิได้ไหมได้อีเวนต์ไหม
ได้
ฉายาฉายา
จ่าได้แล้วเหลือลุงอ่ะ
ได้ฉายาไหม
ได้ได้
ลุงยังไม่ได้นะ
ลุงได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
เออผมก็ยังไม่ได้ลุงเอาก่อนเลย
ยังไม่เคยทำได้เลย
โชะโพะโพะไปเดี๋ยวจ่าแทงให้
ไม่ทำไปเลยทำสองคนเลยให้จ่า cover
จ่าได้แล้ว
ใครได้ก็ได้ไปเลยไง
ได้กันหมดแล้ว
ก็หมายถึงให้จ่า cover ไงเผื่อน็อกสองไง
เนาะ
อืมจ่าก็เขาก็ยิงไง
<laughs>
แสดงว่าเขาอยู่ตรงขอบแน่เลย
หมอบอยู่แถว
ริมน้ำหรือเปล่า
ตี้เขา
นี้เปล่า
อืมเนี่ยอยู่ตรงขอบเนี่ยแหละ เนี่ยเผลอๆก็ เนอะอยู่หลังหินอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ไงขอบจริงขอบจริงตรง
Watch out!
นั่นไงนอนอยู่เห็นป่ะเร็วๆถึงโอกาสฟันแล้วจ้า
นี้เลย นั่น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 
เฮ้ยเราจะตกปะเนี่ย
รอ ไปลง ฟันเอ้ยโยโยเยโยโยโย
ฟัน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 
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครได้ก็เอาไปเลย เย
Victory belongs to us.
้
กินยาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราน่าจะทำอย่างนี้ว่ะจ่าเนี่ยอย่างเงี้ยจ่าดูนะ
ไหน
ขึ้นไปข้างบนไหมปุ๊บแล้วก็
อ๋อ
อย่างเงี้ย
พุ่งลงเหรอ
เออ
หลัง หลัง
Watch out!
โดนนะหนึ่งจ่า
เฮ้ย เฮ้ยลุงบ้านก็มี
โอ้ยโอ้โหไม่รอดแล้ว
ขับรถออกไปขับรถออกไป เลยไหมไปจอดขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น
ออกเลยออกเลย ชาร์จแล้ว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 
ไปเลยเหรอ
ไอ้ลุงไม่มียาใหญ่ปั๊มไม่ได้
ตัดเลยแล้วกัน
ซัดไอ้ห้องน้ำเนี่ยคนเดียวเลยเฮ้ยโอ้โหข้างหลังยิงลุง
เอ้าเฮ้ย จอดอยู่ไหนอะ
ลุงล็อกไปไงเปิดประตูให้ได้
เฮ้ยหรือว่าอุ้ยคนเหลือโคตรเยอะเลยว่ะ เออยิงไป
น็อกหนึ่ง
ยิงไปเลย
ซ้ำไปหนึ่งซ้ำซ้ำไปหนึ่งซ้ำไปหนึ่ง
คนเหลือจัด
โอ้โหมันย้อยเหมือนกันว่ะคือมันไม่ได้ยิงไกลมานานละเห็นเห็นเป็นบั๊กเลยในบ้านใส่เสื้อสีส้ม
เออเขายิง
เฮ้ยเปิดโปรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เห็นอยู่
เขานั่งอยู่เขาส่องสไนจ่าหลังเนี้ย
ลุงลุงลุงนี่นี่นี่ตรงผมเนี่ยข้างบนข้างบนเขา
Marked a location. Watch out!
โอเคผมเห็นละเดี๋ยวลุงซ้ำให้ลุงซ้ำให้หนึ่งนัด
ร้านใหม่
ตายตายเลยที่นี้
มองไม่เห็นใครเลยเว้ย
อุ้ย
ตาลายไปหมดละ
ในบ้านที่ลุงมาร์กจ่ายไหมสามร้อยสามสิบแปดเมตรอะมีคนนอนอยู่ใส่เสื้อสีส้ม จอดเช็คก่อน
เอ้ยใครอยู่หลังก้อนหินนะ
เอ้ย
คนคน
มีคนอยู่หลังก้อนหิน
คนเหรอ
Watch out!
หลัง
หัวแตก
โอเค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 
น็อก
ไปไปไปเคลียร์หลังก่อนแล้วกันบ้านไม่เป็นไรบ้านเขายิงกันอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ค่อยๆเคลียร์เป็นจุด วงมันเล็กแล้วเนี่ย เก็บของปะ
เฮ้ยกินรีบสูตรดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าถ้าแค่น็อกอย่างนี้มันต้องมีอีกไหม
ตัดบ้านเลย
ก็เสื้อส้มเนี่ยเขาหนีมาเสื้อส้มเขาหนีอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ชาร์จไหมหรือว่าจอดก่อน
ปลอดภัยชาร์จเลยก็ได้นะปลอดภัยอยู่
จอดปั๊มยาก่อน ปั๊มยาเปล่า
ไม่ปั๊มไม่ปั๊มอุ้ยสองตัวว่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ สวยสวย
เออน็อกไปตัวหนึ่งน็อกไปตัวหนึ่ง
เหลือคนหนึ่งเดี๋ยวจอดตรงนี้นะ เดี๋ยวลุงไฟให้จ้า เช็คคนละจุดเลย
เฮ้ยตายหมดโดนระเบิดคู่
สวย เอาปักหลุดสวยงาม แต่พอมาดูอีกทีเอาจ่าทำไมเล่นคนเดียววะ สรุปพลอยไปไหนวะ
เลยเล่นคนเดียวตลอด
ที่ลุงมาทักวันนั้นอาจารย์เอ้ยข้างล่างจ่า
จะ จะเล่นพรก็หนีไปเล่น FiveM ตลอดอ่ะ
ตาย โอ้สวนครับสวนครับน่าจะตี้นั่นแหละที่เรายิงตรงหลังหินนะแต่ลุงดูตรงนี้ให้อยู่ในบ้านไปเลย
อ๋อใช่ใช่อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน แถวแถวนี้
อ่ะแล้วเขาไม่โดนวงเหรอจ่า อ๋อโอเคโอเค
น็อก
แค่น็อกเหรอแสดงว่ามีคนปะเขาโดนคนอื่นยิง ตายโดนในบ้านยิง
โอ้มันล้าจ่า
ลาดจ่าหรือเปล่าล่ะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เขาปอบหลังนะ
อ๋อโอเคเห็นแล้วจ้ะ
น็อกอีกเอ้ยตัวนั้นมันน็อกไปแล้วอ่ะตัวที่ล้าจ่า
เดี๋ยวซ้ำให้อันนี้ซ้ำให้
เอาตัวนี้ตาย
ตายเลยนี่
อ้าวนี่
เลยนะครับ
คนละตัวเอ้ยไม่มีอีกนี่แถวเนี้ยตรงเนี้ย
อ้าวเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้ว
ปูปูเอาสโมกปูเอาสโมกปู
เดี๋ยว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 ปูผมปูสโมกให้เว้ยจ่าเอาเลยวะ
เอ้ยเอ้ยโดดได้จ่าโดดได้เลยตรงเนี้ยมามา จ่าโดดได้จ่าโดดได้
อ่าลุงก็โดดเหมือนกัน
เฮ้ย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 ไม่โดนไม่โดน เอาเอา
ลอย
จ้า
นี่ไง
อ้าวลุงไม่ลอยลุงไม่ถึง
เออได้แล้วฉายา
<laughs> ได้ไหม ถือว่าได้ไหม
You're the best.
ถือว่าได้
สวย โดดไม่ถึงว่ะโคตรไกลเลย
เมื่อก่อนมันไม่ลอยไม่ใช่เหรอ skill เนี่ย